สวัสดีครับในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการง่ายๆในการคำนวณระยะห่าง ดาวฤกษ์บนท้องฟ้าเนี่ยว่าดวงไหนเนี่ยอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์กี่ล้านกิโลเมตรกี่ปีแสงด้วยวิธีการง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะครับโดยวิธีการที่เรียกว่า Parallax นั่นเองนะก็ลองเอานิ้วขึ้นมาบนหน้าแบบนี้ครับแล้วก็พริบตาซ้ายขวาสลับกันแล้วมองดูนิ้วครับ จะเห็นว่าตำแหน่งของนิ้วเนี่ยมันเปลี่ยนไปใช่ไหมซ้ายขวาขยับซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ป่ะโดยที่เราไม่ได้ขยับมือ นี้ลอง ลองเพิ่มระยะห่างให้มันห่างขึ้นอีกหน่อยแล้วก็กระพริบตาซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนเดิม จะพบว่าตำแหน่งมันก็ยังเป็นซ้ายขวามันก็สลับซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่แต่ว่ามันจะสั้นลงกว่าตอนที่อยู่ใกล้ หลักการนี้แหละที่บ่งบอกว่าถ้าดาวไหนที่มันบนท้องฟ้าที่ที่มันขยับเนี่ย มันขยับตำแหน่งเนี่ย ขยับน้อยแปลว่าดาวนั้นอยู่ไกลขยับเยอะ แปลว่าดาวนี้อยู่ใกล้ ทีนี้มันจะขยับได้ไงในเมื่อเราก็รู้กันอยู่ว่าดาวฤกษ์บนท้องฟ้าตำแหน่งมันไม่เปลี่ยนมันอยู่ปกติมันไม่ใช่ดวงจันทร์ไม่ใช่ดาวอังคารที่มันจะโคจรรอบบนท้องฟ้าให้เห็นเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วความจริงก็คือ ตำแหน่งดาวฤกษ์ทุกดวงบนท้องฟ้าเนี่ย มันเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะเปลี่ยนไปนิดนึงมันขยับนิดนิดนึงนะครับน้อยแค่ไหนครับดาวที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยอย่าง Alpha Centauri เนี่ยขยับอยู่ที่มีมุม Parallax อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด Arc วินาที คือคือแค่ไหนครับ Arc วินาทีคือคือแค่ไหนครับก็คือ บนท้องฟ้าเนี่ยเรา เราตีเส้นสมมุติไว้เนี่ยเป็นเส้นๆเป็นองศาเนี่ยก็คือเป็นมุมองศาเหมือนที่เราเคยเรียนมาแหละเก้าสิบองศาศูนย์องศานะครับหนึ่งองศา ในหนึ่งองศาเนี่ยตีเส้นเป็นหกสิบเส้นหกสิบช่องอีกก็คือเป็นเรียกว่า หกสิบ หกสิบ Arc นาที แล้วในในไอ้หกสิบ Arc นาทีเนี่ยก็ย่อยอีกซอยยิบย่อยอีกเป็นอีกหกสิบ Arc วินาที ไอ้ดาวอัลฟาเซนทอรีเนี่ยมีมุม Parallax อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด Arc วินาที นี่คือใกล้สุดแล้วนะมีมุมขยับแค่นิดเดียว นี้เราจะสามารถทราบมุม Parallax ของดาวได้ยังไงครับก็วิธีการครับก็คือ อยากคำนวณดาวดวงไหนครับจดตำแหน่งดาวบนท้องฟ้าไว้ครับณวันนี้จดไว้ครับ แล้วรออีกหกเดือนนะ รออีกหกเดือนให้โลกเนี่ยโคจรไปจุดที่อยู่ไกลสุดของวงโคจรก่อน โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งปีแปลว่าจุดที่อยู่ด้านตรงข้ามไกลสุดเนี่ยก็คืออ่าครึ่งรอบเนี่ยก็คือหกเดือนดังนั้นจดตำแหน่งดาวนี้ไว้แล้วรออีกหกเดือนครับแล้วมองไปดาวดาวดาวดวงเดียวกันที่เดิมครับแล้วก็จดตำแหน่งไว้มันจะเคลื่อนเล็กน้อย นั่นแหละสามารถเอามาเป็นมุม Parallax ได้อย่างยกตัวอย่างเช่น เราต้องการบันทึกมุม Parallax ของดาว Alpha Centauri นะครับก็ มองไว้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมดาว Alpha Centauri อยู่ตรงนี้ จดไว้ตรงนี้แล้วรอไปอีกหกเดือน จดมันใหม่ตำแหน่งมันเปลี่ยนไป ศูนย์จุดเจ็ด วินาที Arc อ่ามันเปลี่ยนเป็นเล็กน้อยนะครับ นั้นก็เอามาคำนวณเข้าสูตรครับคำนวณสูตรด้วยสูตร d เท่ากับหนึ่งหารด้วย p d ก็คือ distance ระยะห่าง p ก็คือมุม parallax ของดาวนั้น ตัวอย่างเช่นดาว Alpha Centauri มีมุม parallax อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด Arc วินาที ก็เอาเข้าสูตรเลยครับ d เท่ากับหนึ่งหาร ศูนย์จุดเจ็ด ได้เท่ากับ d เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สาม หน่วยเป็น Parsec ได้แล้ว เสร็จแล้ว ได้แล้วเห็นไหม ระยะห่างระหว่างดาวเซนทอรีถึงดวงอาทิตย์เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สาม Parsec หรือถ้าเกิดอยากแปลงหน่วยเป็น ปีแสงก็คูณด้วย สามจุดสองหก ก็เท่ากับ สี่จุดหกหก ปีแสง ดาวอัลฟาเซนทอรีห่างจากดวงอาทิตย์ เป็นระยะห่าง สี่จุดหกหก ปีแสง นี่คือการคำนวณง่ายๆด้วยหลักการทาง Parallax ที่ใครๆก็ทำได้นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดเป็นดาวดวงอื่นอยากรู้ว่ามีมุม Parallax ยังไงก็ มองท้องฟ้าครับ แล้วก็ จดไว้ ว่ามันอยู่กี่องศากี่กี่วินาที Arc กี่อะไรกี่ฟิลิปดาจดไว้ครับ แล้วก็รออีกหกเดือน แล้วก็ ถ้าก็จดก็ดูใหม่จดใหม่ แล้วก็เอามาคำนวณเข้าสูตรนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเวลาขนาดนั้นบางทีมันมันลำบากไปเนาะต้องรอตั้งหกเดือนนะครับ มีคนบันทึกไว้ให้แล้วนะครับ ก็ลองหาดูในในตารางตารางมุม Parallax ใน Google ของดาวแต่ละดวงได้ก็สามารถเอามาเข้าสูตรได้เลย ก็จะทราบระยะห่างเป็นหน่วย Parsec ครับ ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นปีแสงนะถ้าใครรู้สึกว่า Parsec มันไม่คุ้นก็เป็นปีแสงก็เอาคูณด้วย สามจุดสองหก ก็จะกลายเป็นหน่วยเป็นปีแสงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ วิธีการแบบ Parallax นี้ก็จะมีความแม่นยำต่อเมื่อดาวที่อยู่ในระยะไม่เกิน หนึ่งพัน ปีแสงนะครับ เพราะเพราะถ้าถ้าไกลกว่านั้นเนี่ย มันจะมุมมันจะเปลี่ยนน้อยมาก น้อยน้อยมากๆจนจนความแม่นยำในการคำนวณลดลงนะครับ ก็ใช้วิธีอื่น เช่นวิธีการวัดจากความสว่าง มาแทนที่การดาวที่ไกลกว่า หนึ่งพัน ปีแสงนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ ทราบวิธีการคำนวณระยะห่างระหว่างดาวฤกษ์จากดวงอาทิตย์ได้นะครับ ด้วยวิธีการง่ายๆ วิธีการหลักการทาง Parallax นั่นเองนะครับ โอเคครับ ใครที่มีคำถามสงสัยอะไรก็ เชิญได้ที่คอมเมนต์เหมือนเดิมครับ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูต่อกดติดตามครับ ขอบคุณครับ